วันนี้ผมก็จะมาสอน เออสอนผ่านด่านผมนะครับ สอนผ่านด่านผมนะครับ ตอนแรกมันก็จะมีอันนี้ speed ต้องอันนี้ครับ อันนี้คือโท obby
ขอให้ร้อน
แต่ผมจะสอน
ต่อ
เออสอน สอนผ่านเกมนี้ครับ
สอง
หนึ่งนะครับ ห้าม แตะเออแตะสีขาวนะครับชึบ แตะสีขาวเท่ากับตาย ต้องเหยียบแดง แดง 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 อันนี้ก็เหยียบสีดำนะครับ เหยียบสีดำเท่ากับทะลุตาย เออ <laughs> เราต้องมาตรงนี้ชึบ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ เราไปตรงนี้หล่นร่วงอ่ะ คุณรู้แล้วว่ามันอันไหน เราก็ต้องไปตรงนั้น แต่ไม่ใช่ คุณรู้แล้วว่ามันไปตรงไหน มันก็ไม่ใช่ คุณก็รู้ว่ามันต้องไปตรงกลาง แต่พอคุณไปตรงกลางปุ๊บมันก็จะหยุด ซึ่งนั่นแหละครับ เราต้อง reset เพราะว่านี่คือ speed pad ผมวาง speed pad ไว้ตรงนี้ แล้วผมก็ปรับ speed ให้เป็นศูนย์ ดู ปรับให้เป็นศูนย์เลยเนี่ย โอเค ก็จะรู้แล้วนะ ให้เราตรงนี้ ไม่ตาย เออ มันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปปุ๊บ หล่น เออ ร่วง จบเลย แต่ถ้าดีถ้าคุณแตะทันนะครับ สมมติว่านี้ครับ ขึ้นไป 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 แต่ปุ๊บ อ่า หล่นลงมา เพราะว่านี่คือ falling part อ๋อ แหลกแหลก <laughs> เพราะว่านี่คือ falling part นะ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ให้เรากระโดด อันนี้เหยียบสีขาวเท่ากับตาย ผมจะเขียนอย่างนี้ ข้าว ข้าวสีขาวเท่ากับตายครับ เราต้องเหยียบสีแดง สีขาวเว้นไว้ เหยียบสีดำเท่ากับตาย แดงครับ อันนี้ อันนี้ obby นี้คุณน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันก๊อปปี้จากอันนั้นมา แล้วมันก็ต้องวิธีเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ ผมเขียนไว้เฉยๆ แต่ผมขยับมาอีกนิดนึง โอเค อันนี้คุณจะผ่านไปได้ไง ไม่ได้ครับ คุณน่าจะเห็นอยู่ครับ ว่ามันผ่านไม่ได้ แต่มันคือตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ มันเป็น part นะครับ ที่ผม copy ที่ผม copy มาจากสีแดง อันนี้ก็เดินได้เลยนะครับ อันนี้ก็เจอแล้ว อ่ะ ก็วางตรงนี้ เออ ไอ ดี obby ของผมก็ประมาณนี้ครับ สี่สี่สองศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ แอด เอ้ย ไอขีดสี่ขีดอะ แล้วก็หนึ่งนะครับ บ๊ายบาย